สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้พามาดูที่ดิน 1 แปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 300 ตารางวานะครับ 300 ตารางวาเนี่ยที่ดินแปลงเนี่ยถมแล้วนะครับถมจากพื้นเดิมเนี่ย2 เมตรนะครับ ถนนที่เราเห็นนั่นก็คือถนนราชนิมิตรจะเป็นทางลัดไประหว่าง 2 ถนนใหญ่นะครับ ถนนอีกถนนหนึ่งก็คือทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นถนนหทัยราษฎร์นะครับ ส่วนทางที่ไปทางขวามือจะเป็นถนน นิมิตรใหม่นะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใน เขตคลองสามวานะครับกรุงเทพมหานคร บริเวณรอบๆที่ดินเนี่ยก็จะมีทั้งโกดังนะครับ ออฟฟิศแล้วก็ร้านค้าอีกมากมาย ถนนเส้นนี้ก็จะมีรถวิ่งตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะเป็น ถนนทางลัดนะครับ ระหว่างถนน2ถนน นะครับ ก็ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับก็ใกล้ทางขึ้น ทางด่วนนะครับ แล้วก็จะใกล้ทางขึ้นของทางยกระดับที่กำลังจะสร้างนะครับเขาเรียกทางยกระดับ ฉลองรัชสระบุรีนะครับ ทางยกระดับเนี่ยก็จะไปสุดที่ มอเตอร์เวย์นะครับ สายบางปะอินโคราชนะครับ สนใจดูที่ดินนะครับ ติดต่อเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรนะครับ ไว้ให้ใต้คลิป สวัสดีครับ